นางสาวสุวจี วัฒนะวิวัฒน์กุล นักศึกษามหาบัณฑิต MBA ภาคค่ำมหาวิทยาลัย sripatummba ดิฉันมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัย sripatummba ครบรอบ สี่สิบ ปี ซึ่งถือว่าเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของชาวมหาลัย sripatummba ทุกคน ดิฉันมีโอกาสได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัย sripatummba แห่งนี้ ที่นี่ให้สิ่งดีๆหลายอย่างกับดิฉัน เช่น ให้การศึกษา ให้ความรู้ ให้เพื่อนดีๆ ให้ประสบการณ์ดีๆ ให้อาจารย์ผู้สอนที่ดี มีความเมตตากรุณา ท่านช่วยพัฒนาความคิด และสร้างทัศนคติที่ดี ถึงแม้จะใช้เวลาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แค่สองปี ก็จบการศึกษา แต่ก็เป็นเพียงแค่จบการศึกษา ไม่ได้จบความผูกพัน ดิฉันรักและผูกพันกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาก ถ้ามีคนถามดิฉันว่าดิฉันจบการศึกษาที่ไหน ดิฉันจะบอกอย่างภาคภูมิใจว่าดิฉันจบการศึกษาระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย sripatummba ดิฉันขอชื่นชมในความเสียสละของผู้บริหารของมหาวิทยาลัย และอาจารย์ผู้สอนทุกท่าน ที่ท่านเสียสละเวลา กำลังกาย กำลังทรัพย์ ความอดทนอดกลั้น ทั้งกายและใจ เพื่อร่วมมือกันอบรมสั่งสอน ให้วิชาความรู้ และช่วยพัฒนาจิตใจ ให้ลูกศิษย์มีคุณธรรมและจริยธรรม ร่วมมือกันบริหารมหาวิทยาลัย จนมีความก้าวหน้าและมั่นคงในวันนี้ และอนาคตที่แจ่มใส ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถาบันแห่งนี้จะช่วยผลิตและสร้างสรรค์ทรัพยากรบุคคลของชาติที่มีคุณภาพ และช่วยขัดเกลาจิตใจของเยาวชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม พร้อมทั้งเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และสมานฉันท์ตลอดไป และเนื่องในโอกาสที่มหาวิทยาลัย sripatummba ครบรอบ สี่สิบ ปีนี้ ดิฉันขออวยพรให้มหาวิทยาลัย sripatummba ประสบผลสำเร็จ บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ และเจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้มหาวิทยาลัย sripatummba จงสถิตสถาพรยั่งยืนนาน และขอความสุขความสันติ ความเจริญวัฒนาจงประสบแก่พี่น้องชาว sripatummba ทั้งหลาย ขอบคุณค่ะ